ถ้าเป็นตัวเมียก็โลสองร้อย
ถ้าเป็นตัวเมียโลละสองร้อย
ใช่
กุ้งรุ่นนี้นะครับป้ากำลังจับอยู่
ใช่เพราะว่าตัวเมียมันแพง
อ๋อ
ตัวเมียมันไม่ค่อยมี
ประมาณกี่ตันป้าที่คิดคิดว่าเราจะจับได้
แล้วแต่เราใส่กุ้งใส่กุ้งมากก็ได้เยอะใส่กุ้งน้อยก็ได้น้อย
มันมีปลาไหมหรือว่ากุ้งอย่างเดียว
บางทีมันก็มี บางทีมันเป็นไข่ปลามันก็พอนั่นมันก็ไปเกิด
อ๋อ
เป็นตัวเหมือนกัน
บ่อนี้คิดว่าได้กี่ตันป้าสองตันได้ไหม
ไม่ได้หรอกกุ้งไม่โตได้ตั้งห้าหกร้อยโลก็เอาแล้ว
อ๋อ
กุ้งไม่โต
ห้าหกร้อยโลเราส่งกิโลละ
มันก็ไปอยู่ที่แพเนี่ยอยู่ที่แพถ้าวันไหน
ไม่ไม่ เราเรา
มันไม่แน่นอน
อ๋อ วันนี้มาดูนากุ้ง
นี่เมื่อก่อนเราก็อยู่ที่ไอ้ด้านตลาดเอบางสีอะแต่ว่าคุณนนท์น่ะ
อ๋อรู้จักครับผม
เออ
รู้จัก
เราก็เพิ่งกลับมาเลี้ยงกุ้งเหมือนกันเมื่อก่อนก็ขายของที่นั่น
ส่งเท่าไหร่นะโลเท่าไหร่นะ
อะไร
โลละสองร้อย
เออตัวเมียโลสองร้อยร้อยแปดสิบสองร้อย
ไซนี้ ร้อยแปดสิบสองร้อยแล้วเขาไปขายเป็นสามร้อยกว่า
สามร้อยบาทตัวเมียไม่ได้หรอกตัวผู้จะได้
อาหารอาหารไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
โอ้อาหารนะผมไม่รู้เลย แต่กินไปเป็นตันเหมือนกันเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
กินไปเป็นตันนะ
<laughs> ป้าแกบอกว่ากินไปเป็นตันเลยอาหารโอ้โหถือว่ากินเยอะมากนะ
กินเยอะ แต่กุ้งมันไม่โต
กี่เดือนครับ กี่เดือน
สามเดือนหย่อนหน่อย
ป้าแกบอกว่าสามเดือนหย่อนหน่อย จับได้นะครับ
กุ้งมันในนั่นกุ้งมันกินอาหารแต่มันไม่แลกเนื้อให้เราไง
อ๋อ มันกินอาหารแต่มันไม่ให้เนื้อ
เออมันไม่แลกเนื้อให้เรา
ไม่ใส่กากน้ำตาลอ่ะ
ใส่วันนั้นเนี่ยเช้าให้มันกินแต่มันไม่มันไม่แลกเนื้อให้เรา
อะไรลอยอยู่นั่นครับ
ฮะ
อะไรลอยอยู่นู่น
อะไรลอย
โน่นโน่นโน่น
นกเปล่า ตัวดำๆเปล่า
โน่นโน่นโน่นป้าเนาะ ชูคออยู่กลาง
นกก็ดี
อ้ามันลงไปกินกุ้งเหรอ
นกเป็ดให้มันกินก็อดไม่ได้เนี่ยมันก็กิน
เอา อย่างนี้เราก็ เราก็มีทั้งปลาแล้วก็มีทั้งเป็ดอีก
เออมีพร้อมเนี่ย
ศัตรูของมันนะ นกเป็ดน้ำ
เป็ด
นู่นไกลๆนั่น ได้ห้าร้อยโลโลละสองร้อย เท่าไหร่ครับแสนหนึ่งไหม
มันก็อยู่ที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 ่กุ้งเราสวยไม่สวยด้วยนะ
อ๋อ สมมติถ้า
กุ้งเราสวยมันก็ได้กุ้งเราไม่สวยมันก็ไม่ได้
สมมติถ้าแสนหนึ่งแล้วเราให้อาหารมาเท่าไหร่
อาจตันนึงก็ไปก็สี่หมื่นแล้ว
แสนหนึ่งหักห้าอาหารสี่หมื่นแล้วค่าลูกกุ้ง
ราคากุ้งกุ้งอีกอะ
ลูกกุ้งเท่าไหร่
ลูกลูกกุ้งบ่อนี้ปล่อยไปสองสามหมื่นอ่ะ
บ่อนี้ประมาณ สองสามหมื่นสี่หมื่นสองสามหมื่นเจ็ดหมื่น
สามหมื่น เออได้กำไรนิดหน่อยถ้ากุ้งไม่โตอ่ะ
อ่าสมมติสมมติสมมติเราขายได้ห้าร้อยโล
บางทีก็ไม่ได้
โลละสองร้อยเราได้แสนหนึ่ง ต้นทุนอยู่ที่เจ็ดหมื่น
บางทีก็ไม่ได้ หักแล้วอะไรแล้วทีก็ไม่ได้กันไปหรอกกุ้งมันไม่ออก
เจ็ดหมื่น อ๋อ ค่าเลี้ยงดูอีก
ไม่ได้อะไรหรอก
อันนี้ ทำคนเดียวเหรอครับ ทำคนเดียวโอ้เก่งอย่างเลยวะเนี่ย ไม่มีลูกไม่มีใครช่วยได้เหรอ
ลูกไปติดคุกยิงเขาตาย
โอ้
ยิงเขาตาย
แทนที่จะมาช่วย
จ้างลูกจ้างเลี้ยง
อ๋อ เราจ้างลูกจ้างเลี้ยง ลูกจ้างเขาเดือนเท่าไหร่ครับ
เออ
เดือนจ้างลูกจ้างเลี้ยงเดือนละหมื่นหนึ่งสามเดือนก็สามหมื่นแล้วมันจะเหลืออะไรอะแสนหนึ่ง
ก็ถึงว่า กุ้งมันต้องโตด้วยแล้วก็ต้องได้ราคาแล้วถึงจะมีกำไร
อ่า
เลี้ยงกุ้งไม่ใช่ว่าหวังจะได้กำไรทุกเดือนทุกทุกบ่อ
อันนี้ของใครครับของของป้าหมดเลยเหรอสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของคนอื่น
อ๋อแล้วแล้วแล้วของป้ากี่บ่อ
สี่บ่ออยู่ข้างในสองบ่ออยู่นี้สองบ่อ
อันนี้เช่าหรือว่าของเรา
เช่า
เสียค่าเช่าอีก
อืม
เสียค่าเช่าด้วยลงกุ้งด้วย
เราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อที่ไร่ต้องกี่ล้านสามล้านสี่ล้าน
ปี เข้าใจเข้าใจ ปีปีหนึ่งเท่าไหร่ครับปีหนึ่ง ค่าเช่า
ไร่ละสามพัน
ไร่ละสามพันแล้วสี่บ่อนี้เท่าไหร่
สิบไร่สามหมื่น
ปีละสามหมื่นเฮ้ยยังไม่แรงเท่าไหร่ ปีละสามหมื่นสำหรับการทำนากุ้ง
นี่นี่นี่ที่คนกรุงเทพและที่บ้านเราเช่าไม่ได้ที่บางคนบ้านเราอ่ะเขาไม่ให้หรอกราคา
อ่าใช่ใช่แต่เนี่ยคือเป็นที่ของคนกรุงเทพ แล้วแล้วแล้วน้ำแล้วน้ำพวกนี้มันไม่มันมันมันไม่มีผลเหรอ อันนี้น้ำกร่อยหรือว่าน้ำน้ำจืด
เป็นไร น้ำจืด
อ๋อเป็นกุ้งน้ำจืด อืม อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรนะป้า
กุ้งกำกาม
กุ้งกามกาม
แล้วนี่เธอคิดยังไงจอดรถมามาดูเนี่ย
อันนี้ อยากดูอยากดู
อยากดู
อันนี้อันนี้คือกุ้งก้ามกรามเนี่ย กุ้งน้ำจืดนะครับกุ้งก้ามกรามอันนี้เขาเรียกว่ามันตายหรือว่ามันเพราะอะไรครับ
ได้ ตาย
โอ้ยเสียดายตัวเบลเลอร์เบล่านะครับ
เออมันตายเนี่ยกินอาหารแล้วตายก็ไม่ได้เงินมาแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่หลายตัวเลยที่ผมเห็นในข้างล่างอะตัวเบลเลอร์ละ
เออมันอดไม่ได้หรอก
อือหือการเป็นเกษตรกร มีอุปสรรคมากมายนะครับ ตายเยอะแยะเลย ด้วยน่าเสียดายนะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้ราคาแบบดีๆนะครับกว่าที่เราจะขายกุ้งได้นะครับ กว่าที่เราจะขายกุ้งได้แต่ละ แต่ละบ่อแต่ละบ่อแต่ละได้เงินแต่ละแต่ละบ่อ ลงทุนประมาณเจ็ดหมื่น ป้าบ่อละเจ็ดหมื่นเหรอ บ่อละหรือว่าทั้งหมดเลย สะสี่หมื่นนี่สี่หมื่นนี่ค่าอาหารสี่บ่อเหรอ
โอ้ยบ่อเดียวนี่แน่
<laughs> ป้าบอกบ่อเดียวนะครับสี่หมื่น ลงกุ้งไปสามหมื่นค่าอาหารสี่หมื่น
เอาแล้วเธออยู่กรุงเทพอยู่แถวไหน
ผมอยู่กรุงเทพแถวพระรามเจ็ด
อ๋ออยู่แถวนั้น
ครับ แถวจรัญพระรามเจ็ดถ้าตรงไปหน่อยก็บางขุนพรหม
เออ
เดี๋ยวนะ ของป้านี่แกสิบไร่นะ แล้วคิดยังไงป้ามาทำเกษตรกรไม่ขายของอยู่ที่กรุงเทพ
มันยืนไม่ไหวแล้วไงหัวเข่าไม่ดี
อ๋อหัวเข่าไม่ดียืนไม่ไหวแล้ว ขายผักขายอะไรไม่ใช่เหรอ เป็นลูกจ้างเขาหรือว่าไง
ป้าป้าขายผลไม้ใช่ไหมแล้วก็พอผลหน้าหน้าหน้าผลไม้ทุเรียนหมดก็มาขายไอ้ก็กล้วยทอดมั่งข้าวโพดต้มมั่ง
อ๋อ ครับ ป้าแกบอกแกเคยเป็นขายของ ขายของมาแต่ก่อน แล้วก็มาหาหันมาหันหันนี้มาหาเลี้ยงกุ้ง
แล้วนี่เธอเธอคุยกับใครอ่ะ
คุยกับโทรศัพท์
เออ
แล้วลงลงทุนของเขาหมดหรือว่าเรามาเช่าต่อครับป้า
เราลงทุนเอง
อ๋อเราเราเช่าบ่อแล้วลงทุนเอง เอาสมมติถ้าสามถ้าสี่บ่อเนี่ย ป้าลงกุ้งไปที่บ่อละสามหมื่นลงลงพร้อมกันหมดเลยเหรอ แล้วก็ค่าอาหาร เฉลี่ยเฉลี่ยคือบ่อละสี่สี่หมื่น
ค่าอาหารน่ะเป็นแสนน่ะ
ไม่คือค่าอาหารบ่อละสี่หมื่น ลูกกุ้งนี่บ่อละสามหมื่นสี่บ่อก็แสนสอง โอ้มีเงินเป็นล้าน
โอ้
ร้านไม่อยู่
แล้วรวยแล้ว งั้นก็รวยตาย
<laughs>
ถ้ามันได้อย่างนั้นน่ะ มันไม่ได้ทุกรุ่นหรอกพักหลังเนี่ยตั้งแต่ยิ่งลักษณ์
อ๋อมันไม่ได้ทำ
เลิกไม่ได้เป็นนายกอะราคากุ้งไม่ดีเลย
ครับ อ๋อ
พอราคากุ้งไม่ดีปุ๊บเนี่ยลูกบอกก็ที่เลี้ยงเลี้ยงก็เลี้ยงไปงั้นไม่รู้จะหันไปทำอะไรกินแล้วไง
แต่ก่อนนี้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
แต่ก่อนนี้เท่าไหร่สองร้อย
ก่อนนี้โลโอ้โหกุ้ง
สองร้อยเท่าไหร่
ตัวเล็กๆอะโลโลที่ที่มาก็โลละร้อยป่าแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่แต่แต่ก่อนที่เราดูดดูดบ่อวิทน้ำบ่อเนี่ยแล้วก็ เอาขึ้นทีนึงอ่ะเราเราได้ราคาเท่าไหร่
เมื่อก่อนเนี้ยบ่อหนึ่งยังไม่ได้ไม่ได้ละสองแสนสามแสน
อ๋อ
ราคากุ้งมันช่วยไง
ใช่ใช่ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ทีนี้ราคามันไม่ช่วย
ราคามันประมาณเท่าไหร่สมัยก่อนสองร้อยห้าสิบไหม
บางทีก็ตกรุ่นสามร้อยนะ
รุ่นละสามร้อยเลยเดี๋ยวนี้รุ่นละสองร้อย
โลนึงอะโลนึงอะเมื่อก่อนเนี้ย
เข้าใจเข้าใจ
แล้วเมื่อก่อนเลี้ยงง่ายทีนี้เลี้ยงยาก
เพราะ เพราะว่าอะไรครับ
เราก็ไม่เข้าใจอ่ะมันอยู่ที่อากาศมั่งอะไรมั่งหรือไงก็ไม่รู้
ป้าแกบอกว่ามันเลี้ยงยาก เลี้ยงยาก
เมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงง่ายเลี้ยงยาก
ครับแต่ก่อนนี้บอกเลี้ยงง่ายเลี้ยง เดี๋ยวนี้เลี้ยงยาก แล้วมันก็บางตัวก็กิน กินอาหารโตมาแล้วก็ตายอีก
เออเนี่ยเนี่ยกินอาหารมาได้ไหมอยู่ๆก็ตาย
อืม เนี่ยอย่างนี้แบบนี้กินอาหารมาแล้วก็ตาย
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงง่ายได้ง่ายๆหรอกที่
อันนี้อันนี้ลูกจ้างนี่เราจ้างเขาหรือว่ายังไงครับที่เขามา
เราต้องจ้างเขาดิ
ก็ต้องมาจ้างเขาจับอีกโอ้โห
จ้างมันไม่ไม่จ้าง
จ้างเลี้ยงเดือนละหมื่น
ไม่จ้างใครเขาจะมาช่วยเราจับไม่มีใครช่วยเรามา
จ้างจับอีก อ๋อ
ต้องจ้างทั้งนั้นแหละ
อันนี้เหมาเหมาบ่อเท่าไหร่สมมติถ้าจ้าง
ไม่เหมาว่าก็เหมาจับเนี่ยเราเขากินคนละสองร้อยบ้างอะไรบ้าง
อ๋อเขากินคนละสองร้อย
สองร้อยห้าสิบบ้างสองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
กุ้งมากกุ้งน้อย
อ๋อ สุดยอดสุดยอดแล้วค่าดูดน้ำอีกนะ
เฮ้ย มาไงวะก้อนเนี้ย
ป้าค่าดูดน้ำเท่าไหร่ ค่าดูดน้ำนี่เท่าไหร่ค่าพี่น้ำ
ค่าค่าเฉพาะค่าน้ำมันก็ไปเท่าไหร่ว่าเก้าเก้าสองเจ็ดสามสิบเจ็ดก็สามพันหกแล้วสามพันหกแล้วค่าน้ำมัน
ใช่ ค่าน้ำมันสามพันหก
ค่าท่อสองพันห้า
ค่ามาจ้างมาสองพันห้าค่าน้ำมันสามพันหก
เนี่ยค่าคนงานค่าท่อค่าน้ำมัน
ครับ
หมื่นกว่าบาทแล้วหมื่นหน่อยๆแล้ว
โอ้โหแกใจรักจริงๆที่จะมาเลี้ยงกุ้ง ทั้งๆที่รู้
ของของเราทำกินแล้วแล้วเราจะทำไงอ่ะ
อ๋อ
มันไม่รู้จะไปทางไหนไปค้าขายอยู่นี้ก็ค้าขายก็ไปไม่ไหวแล้วนะ
อืมครับผม
แล้วก่อนเราขายตลาดบางขุนศรีอ่ะโอ้ยคนเลยจะแน่น
เป็นเป็นแผงของเราหรือว่าเราไปขายให้เขา
ของเราเอง
โอ้จะขายเราเองเราก็ได้ตังค์เยอะครับ
แล้วก่อนนี้ฉันอยู่แค่ตั้งยี่สิบกว่าปี
เราได้ตังค์เยอะนะ
มันมาก็มาเลี้ยงกุลาหมดเหมือนกัน
ขายของ หมดเลย
เออ
เงินเยอะๆจากกรุงเทพ
เออ
มาเลี้ยงกุ้งกุลา
หมดเป็นล้านล้าน หมด
<laughs> พูดถึงเงินล้านนี่เขาสุดเลย
หมดหมดหมด
หมดเป็นล้านๆเหมือนกันครับ
สามเดือนนะหมดเลย
เงินล้านหนึ่งสามเดือน
เฮ้ยมาไงวะก้อนเนี้ย
ป้าแกบอกว่าหมดเลย
ไม่
อีกนานไหมนี่ครับนี่
ช่วย ชั่วโมงชั่วโมงนึงเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่ง งั้นผมต้องกลับบ้านก่อนละ
น้ำมันไล่มา
อยู่อยู่ดูไม่ไหว
ไม่อยู่ดูทำไมไม่ต้องดูหรอก
อยากดู
อยากดู มีชั่วโมง
<laughs> อยากเห็นตัวกุ้งว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนตัว
ก็นี่เนี่ย
ตัวใหญ่มันก็ได้ราคาอีกราคาหนึ่งหรือว่ายังไง
รุ่นนี้มันไม่ได้มันไม่โตไงก็ใหญ่แค่นี้เนี่ย
อ๋อใหญ่สุดแค่นี้แล้วตัวผู้ก็ตัวเมียก็คัดกันเลยคัดออก
ไม่ใหญ่กุ้งรุ่นนี้มันหน้าหนาวมันโดนยาโดนมา
วันนี้ วันนี้วันนี้เราวิทย์บ่อเดียวเหรอครับ
บ่อเดียว
อ๋อสี่บ่อนี้วิทย์หมดหรือยัง
ฮะ
สี่บ่อนี้วิทย์น้ำหมดหรือยัง เพิ่ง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 วิทย์น้ำมันเดียวเหรอ
ใช่มีน้ำตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าแล้ว ขนาดเครื่องเบลเลอร์บ้าขนาดนี้วิทย์น้ำแต่เช้า เดี๋ยวฝนก็ตกอีก
แต่ตอนเช้าสูบไม่ได้แรงแบบนี้สูบเบากว่านี้หน่อย
อ๋อครับ อันนี้แกเลี้ยงอยู่สี่บ่อนะครับอันนี้เพิ่งวิทย์บ่อแรก เงินล้านหนึ่ง
ไปทางอื่นเถอะเทวดาเอ้ยอย่ามาตกเลย
เงินล้านหนึ่งเนี่ยหมดไปเป็นค่าอาหารหมดแล้ว โอเคยายขอบคุณครับเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้ว ขอบคุณครับผม ไปครับกลับบ้าน